ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ แม่ค้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ กับ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ รถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถของจังหวัดอุดรธานีค่ะ อัปเดตหน้าร้าน เย็นวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เก่านอกค่ะ แอล สองสี่ศูนย์ คูโบต้านะคะ เก่านอกเก่าไทยอีกทีนึงค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ตัวเปล่านะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โปรโมชั่นค่ะ เดือนกุม ไม่ใช่เดือนมีนาคมค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนะคะ ลดให้คันละ หนึ่งหมื่น บาท ตัวเก่านอกตัวนี้ก็ร่วมโปรด้วยนะคะ ปกติไม่ร่วมโปร แต่ลดแล้วไม่ได้ลดเพิ่มนะคะ ลดแล้วไม่ได้ลดเพิ่มเนาะ ตัวนี้จากห้าหมื่นเก้าก็จะเหลือที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวเปล่านะคะ มี พี ที โอ ด้วยค่ะ มี พี ที โอ ด้วย ไปใส่ตัวตัดหญ้าก็ได้นะคะ ไปใส่พวกผานก็ได้ค่ะ ถัดมาค่ะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ปีหกสาม ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานหกนะคะ ผานหกทางเรายังไม่ทันได้ทำสีนะคะ แต่ว่าก็จะทำสีให้อยู่นะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการให้เก็บงานสี ปีหกสาม สวยๆเลยนะคะ คันนี้ สองพัน กว่าชั่วโมงค่ะ ภายในก็สีเดิมนะคะ ภายในห้องเครื่องอะไรนี้สีเดิมหมดค่ะ มีมาเก็บสีบังโคลน เก็บสีหัวนะคะ พวกล้อนี่ก็เป็นสีเดิมค่ะ ยางก็ยางตามเดิมค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลด หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ที่ร้านแม่ค้าก็จะไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้านะ ที่ร้านไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้านะ ลูกค้าต้องโอนกรรมสิทธิ์เองค่ะ หรือว่าจะให้ทางร้านโอนกรรมสิทธิ์ให้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ลูกค้านาทมติดจองออนไลน์ไว้อยู่ค่ะ ตัวนี้รอทำเรื่องยื่นกู้ผ่านธกสอยู่เนาะค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที ค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวน ดี เอช ยี่สิบสอง ห้า อี Heavy Plus นะคะ ใช้งานมาน้อยมากสำหรับตัวผาน เพราะว่าลูกค้าไปใส่ตัวตัดหญ้านะคะ ตัวผานตัวนี้สภาพ เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เป็นรถสีเดิมนะคะ เป็นรถสีเดิม รถจอดนะคะ แตกลายงาแบบนี้คือจอดนะ เน้นจอดค่ะ เจ็ดร้อย ชั่วโมงนะคะ แล้วก็แม่ค้าใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ค่ะ แล้วก็ทำสีตัวใบดันดินค่ะ นอกนั้นเป็นสีเดิม ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ วาย เอ็ม วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ค่ะ ปีหกห้า ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนค่ะ เป็นของ ซี เอ็ม ที นะคะ ตัวรถสีเดิมทั้งหมดเลย เราใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ แล้วก็ยางหลังตามเดิมค่ะ แล้วก็มาเก็บสีคานใบดันดินค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลด หนึ่งหมื่น บาท ก็เหลือ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ ปีหกสอง ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนค่ะ เก็บทำสีไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวรถสีเดิม ตัวรถสีเดิมค่ะ คันนี้ใส่ยางหลังให้แล้วด้วยหนึ่งคู่ค่ะ ภายในห้องเครื่องก็สีเดิมหมดเลยนะคะ ตัวนี้ยางหน้าตามเดิม สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ปีหกสอง แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เป็นตัว เอส พี ค่ะ คันนี้ตัวรถหน้ากากไม่ใช่ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนนะคะ มีผานพวน ดี เอช ยี่สิบสอง ห้า อี ค่ะ เช็ครั่วซึมเป็นถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ ส่วนยางหลังก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว เอส พี ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีใส่ท่อไอเสียให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีใส่กระจกเพิ่มเติมค่ะ รายการที่ยังไม่ทันได้ใส่เนาะ ยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที ปีหกศูนย์ ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนค่ะ ตรงตามรุ่นเลยนะคะ ใส่ยางหลังให้แล้วหนึ่งคู่ ยางหลังใหม่เนาะ ส่วนยางหน้าเราก็จะใส่ให้ใหม่นะคะ แต่ตอนนี้พอดียังไม่ทันได้เปลี่ยนค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ <coughs> แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ คันนี้ปี หกสาม ค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดินแล้วก็ให้ผานพวนใหม่ ตราเพชรใบยี่สิบสี่นิ้วเลยนะคะ แล้วก็ใส่ยางใหม่ให้อีกสี่เส้นค่ะ ตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ชั่วโมงการทำงานค่ะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกสาม แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด คันนี้เป็นตัว ดี ที นะคะ เป็นตัว ดี ที เสาหลังคาเขาเป็นแบบกลมค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนใหม่ของตราเพชรด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นใบยี่สิบสองนะ ค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยค่ะ ยางใหม่ไปอีกสี่เส้น ใบเกตดินมาทางเราก็ใส่ให้ใหม่นะคะ ใบเกตดินก็ใส่ให้ใหม่ค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว เอส พี ปี หกห้า ค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดินแล้วก็ผานพวนตราช้างตรงตามรุ่นตามสเปคเลยนะคะ เป็น ดี เอช ยี่สิบสอง ห้า อี ค่ะ สวยเดิมทั้งคัน คันนี้อยู่ที่ เก้าร้อย ชั่วโมงการทำงานค่ะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สี่คันนี้เป็นรถสวยเดิมทั้งคัน สวยเดิมทั้งสี่คันคัดเกรด เอ มาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่ไม่อยากไปซื้อรถป้ายแดงเนาะ ก็มาจับมาจองหรือว่ามาชม รถเกรดนี้ก็ได้นะคะ พวกนี้ แปดร้อยเก้าร้อย ชั่วโมง ห้าร้อย กว่าชั่วโมงนะคะ ราคาเบาๆค่ะ ลองจากป้ายแดงประหยัดได้อีกหลายแสนนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้ปี หกหก นะ แต่ว่าเป็นคานโค้ง ตัวรถหน้ากาก ชุดใบดันแบบคานโค้ง แล้วก็ให้ผานพวนใหม่เป็นของตาเพชร เพราะว่าเจ้าของเดิมไม่ได้ให้ผานมานะคะ สวยเดิมทั้งคันปี หกหก เก้าร้อย ชั่วโมงค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถัดมาค่ะ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ปี หกสี่ ค่ะ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มากับผานบุกเบิกนะคะ ตรงตามรุ่นตามสเปคเขาเลย แอล สามสิบสอง แรงนี้เขาจะเป็น ดี พี ยี่สิบสอง สาม ซี นะคะ สามสิบสอง แรงรหัสเขาอุปกรณ์ของเขาจะลงท้ายด้วยตัว C ขอบยางเขาจะเป็น สิบเอ็ดจุดสอง ยี่สิบสี่ นะคะ ยางเขาจะเตี้ยกว่าพวกสี่สิบแรงนะคะ เขาจะเป็น สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ เนาะ แต่ว่าสามสิบสองแรงเขาจะเป็น สิบเอ็ดจุดสอง ยี่สิบสี่ ค่ะ ยางหน้าก็สเปคต่างกันนะคะ คันนี้อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันสุดท้ายนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกห้า นะคะ ห้าร้อยสี่สิบ ชั่วโมง ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้า ผานดันดิน แล้วก็มีผานพวน ดี เอช ยี่สิบสองห้า อี ค่ะ สวยตรงปก สวยๆมาเลยนะคะ เอี่ยมๆสีเงาๆเลยค่ะ ด้านท้ายดูท้ายนะคะ ท้ายสวยๆเลยนะ นี่ล้างแค่น้ำเปล่านะคะ ตัวนี้สวยเดิมทั้งคันค่ะ ห้าร้อยสี่สิบ ชั่วโมงการทำงาน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถไถของเราก็มีพร้อมจำหน่ายเท่านี้นะคะ หน้าร้านณวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โปรโมชั่นลดให้ทุกคันเลยนะคะ ลดคันละ หนึ่งหมื่น บาทไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม หกแปด ค่ะ แล้วก็รถทุกคันไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้านะ อ่า พวกตัวขุดมันก็มีนะคะ ตัวขุดมัน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ก็มีโปรโมชั่นลดเหมือนกันนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ตัวขุดมันมือสอง ตัวนี้ อ่า ให้ เจ็ดพัน บาทค่ะ ขุดมันมือสองให้ เจ็ดพัน บาทนะคะ ใส่ตัวโบต้า คูโบต้าตัว L หรือว่ารถไถที่มันเป็นตัว L เนาะ ผานพวนค่ะ ของ อ่า ตราเพชรใบ ยี่สิบสี่ นิ้ว ห้า ใบ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ค่ะ ถ้าใบ ยี่สิบสอง ห้า ใบจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะ ผานบุกเบิก สามใบใส่สี่ เจ็ดห้าสิบแรง ตัวนี้ สามหมื่นสอง เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ตัวนี้ใส่ สามสิบหก ค่ะ สองหมื่นหกพัน บาท ริปเปอร์ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สี่ขายาว สอง เมตร ริปเปอร์ ยาวเมตรหกสิบ สี่ขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ยกล่อง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ยาวเมตรแปดสิบสาม ใบ ยี่สิบสอง สามารถใส่ ยี่สิบสี่ ได้ค่ะ ยกล่องมือสองของ พี พี เค ใช้งานมาน้อยใช้งานแค่ครั้งสองครั้งนะคะ เมตรเจ็ดสิบห้า อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ ผานพวนของ ซี เอ็ม ที เนาะ ใบ ยี่สิบสี่ ค่ะ ใส่ ห้าสิบเอ็ด แรง ใส่ ห้าสิบ แรง สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้ผานพวนจะใส่กับรถ เอ่อ เขาเรียกอะไร เค อาร์ ที เนาะ ตัวนี้ท่านไหนหาอยู่ หนึ่ง สองหมื่นสองพันบาทค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับหน้าร้านของเราค่ะ ค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นโรตารี่มือสอง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะคะ สวยๆเลยค่ะ ใช้งานไม่ถึง สองร้อย ชั่วโมงนะ ตัวนี้น่าจะร้อยกว่าชั่วโมงค่ะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มากับเผาปัดฟันเต็มๆเลยนะคะ ส่วนโรตารี่ของใหม่ของบริษัทโชคชัยเมตรแปดหนึ่งเมตรแปดสิบห้าอยู่ที่ห้าหมื่นห้า หนึ่งเมตรหกสิบห้าอยู่ที่สี่หมื่นเก้าค่ะ หนึ่งแปดสามติดจองไปกับรถฟอร์ดค่ะ หนึ่งหกห้า อี ตัวนี้ สี่หมื่นสองพัน ค่ะ สวยๆเช่นเดียวกันค่ะ ฟันจะประมาณนี้ค่ะ ตัว สี่หมื่นสองพัน เนาะ ตัวนี้สต็อกผานพวนตาเพชร สต็อกตัวตัดหญ้าค่ะ ตัวตัดหญ้าเมตรยี่สิบ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เมตรสี่สิบ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ ตัวขุดมันตัวนี้ อ่า สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ก็ยังไงฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ แม่ค้ารีวิวรถไถผ่านทางช่อง YouTube เองค่ะ เป็นเจ้าของร้านเอง แล้วก็รีวิวสินค้าเอง ลงขายสินค้าเองทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า TikTok Facebook ค่ะ แล้วก็มีช่อง YouTube เนาะ วอเจริญแท็กเตอร์ค่ะ กราบสวัสดีทุกๆท่านนะคะ